สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงไม่ใช่ว่าจะงี่เง่างอแง มองแต่ว่าผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ดี ไม่โอเคเลยคบต่อไม่ได้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันไปครับ เพราะมันก็ยังมีนิสัยผู้ชายอยู่บางประเภท ที่ควรรักษาไว้ หลงเหลืออยู่บ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก นิสัยผู้ชายแบบไหนที่ควรรักษาความสัมพันธ์นำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับข้อที่หนึ่งผู้ชายที่ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญ หากเขารักเรา ซื่อสัตย์ไม่นอกลู่นอกทาง อยู่ในร่องในรอย ก็ดูแลกันไปครับ พยายามอย่าไปจับผิดอะไรเขา เพราะถ้าเขามีความซื่อสัตย์ต่อคุณจริงๆ แล้วคุณไปนั่งจับผิดว่าเขาจะนอกใจคุณไหม มันก็ถือเป็นการบั่นทอนคนที่ไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับข้อที่สองผู้ชายที่เอาใจใส่ให้ความสำคัญผู้ชายที่คอยถามสารทุกข์สุขดิบทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวหรือยังครับ มีแบบนี้อยู่ก็ดีแล้วนะครับ คุณครับ เพราะถือว่าเป็นการแสดงความรักความห่วงใยอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ข้อที่สามผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลายต่อเนื่องจากข้อที่แล้ว เพราะตอนทำก็คือดี แต่ถ้าทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ก็ถือดีกว่านั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากสิ่งที่เขาเคยทำให้แล้ว คุณคิดว่าดี แล้วเขายังทำต่อ ก็ถือว่าผู้ชายคนนี้มีความเสมอต้นเสมอปลาย ควรรักษาเอาไว้ครับ ข้อที่สี่ผู้ชายที่ให้เกียรติเป็นสุภาพบุรุษคนเราคบกัน การให้เกียรติกันสำคัญนะครับ การพูดจาถึงคุณดี ไม่เอาไปนินทาว่าร้ายลับหลัง คบกันแบบสบายใจ ไม่มีอะไรปิดบังกัน ปกป้องกัน ถือเป็นสุภาพบุรุษที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะครับ ข้อที่ห้าผู้ชายที่อยู่ข้างๆในทุกช่วงเวลาเวลาที่ทุกข์ใจไม่สบายใจ การมีคนรู้ใจ คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ support กัน ถือเป็นเรื่องราวดีๆเลยล่ะครับ เพราะแน่นอนครับว่าเวลาสุขจะมีคนอยู่รอบตัวคุณเยอะมากๆ แต่เวลาทุกข์นี่แหละครับ ทำให้คุณรู้ได้เลยว่าใครที่จะอยู่เคียงข้างคุณกันครับ ข้อที่หก ผู้ชายที่พาไปเจอผู้ใหญ่ ศึกษาดูใจกันมาสักระยะการที่ผู้ชายให้เกียรติและอยากพาคุณไปแนะนำให้ผู้ใหญ่ของเขาได้รู้จักก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆครับแต่คุณผู้หญิงทุกคนครับเมื่อไหร่ที่เขาพาไปเจอผู้ใหญ่ของเขาอย่าลืมดูเรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวไปด้วยนะครับเอาให้พอดีพองามแค่นั้นก็พอครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหกนิสัยผู้ชายแบบไหนที่ควรรักษาความสัมพันธ์จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ลองมองให้ดี คิดให้รอบคอบกันดูนะครับ คุณสาวๆ งี่เง่างอแงได้ แต่ขอให้อยู่ในจุดที่พอดี ถ้าคุณเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้แล้ว ลองนั่งเซตพื้นที่ตรงกลางให้กันและกัน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวกันต่อไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ